โอ้โห ไม่น่าได้ เอาอะไรอะมา วัดก็วัด วัด วัด วัดไปดีแหม ไม่มีโบสถ์มาเกี่ยวข้องเลยเมื่อกี้ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนกลับมาพบผมอีกแล้ว mgbig คนเดิม และวันนี้เราก็อยู่กันในเกม realm of valor นั่นเอง โอเคเนาะวันนี้เราก็จะมาแนะนำตัวฮีโร่ยอดนิยมกันอย่าง Van Helsing อ่ะ เราเข้าไปดูกันหน้าตาเป็นยังไง นี่ The Demon Hunter Van Helsing โอเค Van Helsing ก็เป็น carry เนาะเป็น carry ที่หลายๆคนนั้นจับเอามาใช้บ่อยมาก เพราะว่าเป็นสกิลที่ค่อนข้างจะรุนแรง ปั๊บมาดูสกิลติดตัวมันก่อน สกิลติดตัวมันบอกว่า การโจมตีธรรมดาทุกๆ 3 ครั้งนั้น จะยิงหอกออกมาแบบสุ่ม หอกของ Van Helsing นั้นจะมีอยู่ 3 แบบ จะมีสีแดง สีเหลือง และก็สีฟ้านั่นเอง หอกสีแดง หอกสีแดงก็เวลายิงไปเว้ยศัตรูรอบๆ ตัวที่โดนยิงจะโดน splash ไปด้วย splash damage โอเคเนาะสำหรับสีเหลืองก็จะทำให้ศัตรูที่โดนเราโจมตีนั้นติด stun ส่วนสีน้ำเงินก็จะสร้าง damage เวทเพิ่มเติมนั่นเอง โอเคเนาะอ่ะ สกิลต่อไป ชึบ สกิล Bloody Hunt สกิลนี้ cooldown 12 วินาทีใช้ mana 80 หน่วย สกิลนี้เว้ย เมื่อสั่งใช้งานแล้ว มันจะสร้างค่าความเสียหายทางเวทแก่ศัตรู1ตัวเป็น damage ทั้งสิ้น 190 โอเคเนาะพร้อมอีกทั้งยังเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้ตัวเองอีก 25% อ่ะ สกิลต่อไป ก็ Curse of Death ก็เป็นสกิลที่เอาไว้ stun คู่ต่อสู้นั่นเอง cooldown 12 วินาทีใช้ mana 80 หน่วย สกิลนี้ก็จะสร้างค่าความเสียหายแก่ศัตรู1ตัวเป็นพลังโจมตีเวท 150 หน่วย และยังทำให้ศัตรูติด stun อีกด้วย แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้ตัวเองอีก 25% อ่ะ ไปดูสกิล ulti กันก่อน สกิล Bullet Storm สกิลนี้ cooldown 24 วินาทีใช้ mana 100 หน่วย ก็จะยิงกระสุน 6 นัด สร้างค่าความเสียหายเวท 100 หน่วยต่อนัด โอเคเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลย ชึบ โหมดจัดอันดับ แบบเดียว กดเข้าร่วม โอเค แล้วก็พี่แวนแน่นอน
Every good man needs a good gun.
ยืนยัน อ่ะ เข้ามาแล้ว อุ้ย ทีมเรามีฮีโร่20 บาทด้วย ฮีโร่20 บาท ลิปโป้นั่นเอง ก็คือเสียตังค์20 บาทเว้ย ในการซื้อตัวละครนี้มา 20 บาทก็ได้ลิปโป้เหรอ
Welcome to the arena.
ชึบ
The enemies will arrive in 5 seconds.
Oh man, that's the stuff!
กูไปกลางใช่ไหมเนี่ย โอเค กลางก็กลาง ไป นี่ stun โอเค
Shot,
ส่วนนี้ damage เวท แดง splash โอ้มีตัวเดียว ตัวเดียว splash ใครวะน่ะชึบ
First blood.
ลิปโป้ first blood นั่นกูว่าแล้วฮีโร่20 บาท
Double tap.
Double tap ลิปโป้โอ้โหมึงเอาล่อกันในบ้านเลยวะเนี่ย
An enemy has been defeated.
ขอดูดเลือดก่อน ดูดเลือดเรื่อยๆลูกดูดเลือดเรื่อยๆดูดเลือดเรื่อยๆ
Ultimate.
นี่
One shot, one kill.
One shot one kill นี่มันประโยคเด็ด Window Maker นี่วะอ้าวอย่างนี้ก็สวยดิลูกมา
You have defeated an enemy.
แม่ ป้อมไถป้อมไถป้อมมีตังเท่าไหร่มึงจ่ายให้หมดลิโป้อีกแล้วเหรอ เฮ้ยแรงขนาดนั้นเลย เพิ่มพลังโจมตีสัก80โอเค
Bloodbath.
โอเคมาอย่างนี้สมน้ำหน้า
You have defeated an enemy.
ขอดูดเลือด
Your team has destroyed a tower. Dominating.
เอาอีกแล้วลิปโป้ สุดตีนว่ะเฮ้ยต้อง สักคีบวะละสักคีบวะละต้องเนี้ยลิปโป้เนี่ยต้องมีสักคีบแล้ว20 บาท20 บาทเมียคงให้เติมหรอกแหม แค่20 บาทเอง ขอเมียแป๊บ ชุ่มตายอย่างนี้เอาอะไรเป็นรอด
Legendary.
ชืบชืบโอ้ลิปโป้สุดตีนเก็บหมด เฮ้ยต้องรีวิวแล้วลิปโป้เนี่ยไม่รีวิวไม่ได้แล้ว อะไร stun ไปลูกแหม ลิปโป้อีกแล้ว นี่มันสี่จักรพรรดิหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเจ้าแม่กาลีเรียบร้อย
Your team has destroyed a tower.
ยิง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 โอเคสายยิง
Shut down.
เอามันหนีมันหนีมันหนีแล้วมันไม่รู้ตัวน่ะไม่รู้ตัวนี่ว่า ชึบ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 โอเค
Onslaught.
ดูดเลือด99ดูดเลือด99
An ally has been defeated.
ยังไม่กลับยัง ยิงตูม มินน่าสวัสดีจ้าเกี่ยวกูไหมเกี่ยวกูไหม เกี่ยวเป้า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 จะเอาไหมเอาไหมไปไหนอย่าเพิ่งไป ขอตูม ตัวนี้ไม่ไหวแล้วเอือ สวัสดีตูมสตันไปยิง เจ้าแม่กาลีว่าไง โอเคจะบวกก็ได้ไม่ว่ากัน ตูม
You have defeated an enemy.
จะโดนธนูปักหัวหรือเปล่าเนี่ย อะไรอะไรอะไรทำไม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  กูเนี่ยทำไมทำไมยังไม่กลับอีก โอ้ยเฉียวดาก
An enemy has been defeated.
เฉียวดากไปนิดเดียว กลับ เหมือนเห็นเจ้าแม่กาลีข้างบนแวบแวบ ตามล่ากันนั่นไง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  มากกว่าหนึ่งไม่เป็นไรมากกว่าหนึ่งเราก็ไม่สน โอ้โหตุ้มนี่เจ้าแม่เจ้าแม่
Always continues. Double tap.
Double tap ต้องทำแต้มแข่งกับลิปโป้แล้วตอนนี้ เจ้าแม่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 เอื้อ
Shut down.
นิดเดียว
Ultimate.
สวัสดีเจ้าแม่ ขอยิงสักป้างหน่อยแม่
Your team has destroyed a tower.
แม่ไปไหน แม่มาอันติอัด
You have defeated an enemy.
ขอ stun ก่อนพี่ stun stun โอเคอย่าเพิ่งดู stun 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 ulti อัดตุ้ม
You have defeated an enemy.
โอ้โหไม่น่าได้ เอาอะไรอะมาวัดก็วัด
Ultimate.
วัดวัดวัดไปดีแหม
Ultimate.
ไม่มีโบสถ์มาเกี่ยวข้องเลยเมื่อกี้
Ace.
โอ้โหเกลียด skill นี้มันเหลือเกินเนี่ย เอ้ยไม่อุ้ยตายไหม โอ้โหถ้าป้อมไม่แตกมีตายเมื่อกี้ เอ้าชนะ เอ้าไม่ใช่ลิปโป้เว้ย ปิ้งขึ้นหนึ่ง อ่ะ ลูกอม2 เม็ด5 บาทหรือเปล่า อ่ะก็จบกันไปแล้วสำหรับ Van Helsing ในวันนี้เนาะก็ live stream เหรอ live stream เกมนี้ก็คงมีในเร็วๆนี้เนาะเห็นแอดออฟเขาไลฟ์อยู่นี่ใช่เปล่าโอเค แล้วก็สำหรับใครที่อยากผมทำคลิปอะไรเป็นคลิปต่อไปนั้นก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยเดี๋ยวผมมีเวลาว่างผมทำให้แน่นอน 100%และสำหรับใครที่ยังไม่กด subscribe ก็กดกันด้วยล่ะจะได้มีคลิปอะไรพวกนี้ให้ดูกันต่อไปสำหรับวันนี้ก็ได้เวลาแล้วแหละจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีบ๊ายบายวู้